รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี
T V Pool Live
ช่วง Star News สนับสนุนโดย
ครีมสำหรับรอยแผลเป็นฮีรูดอย
คิวเพรสนูทริสเอเซนส์บำรุงผมสวยทันใจได้ทุกวัน
นิติพลคลินิก ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน รองเท้าเบาจิ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้บันเทิงชั้นดีที่ทั้งสดและใหม่กับ tvpool Live ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาระแรกจากไม้มงคลนะคะ วันนี้กบขอพูดถึงทองหลางค่ะ ทองหลางเป็นไม้ยืนต้นนะคะลำต้นและกิ่งก้านมีหนามค่ะ ใบคล้ายใบโพดอกออกเป็นช่อสีแดงชมพูค่ะ ลักษณะของต้นนะคะ ใบดอกออกแตกต่างกันตามสายพันธุ์ค่ะ
โบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกไว้จะทำให้มีเงินมีทองร่ำรวย เพราะทองหลางเป็นไม้มงคลนาม และถ้านำใบทองหลางไปใช้ประกอบพิธีสำคัญทางศาสนา จะทำให้มีสิริมงคลยิ่งขึ้นค่ะ
และยังเชื่ออีกค่ะว่าต้นทองหลางเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ปลูกบนสวรรค์ในสมัยพุทธกาลค่ะ จึงได้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นประวัลพฤกษ์หรือต้นปริชาติค่ะ
ควรปลูกต้นทองหลางไว้ทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็ปลูกในวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาของการเจาะลึกเรื่องไม่ลับของคนวงการบันเทิงกันแล้วค่ะ
ค่ะ แรงทุกช็อต ฮอตทุกประเด็นค่ะ กับช่วงนี้ Star News ค่ะ
ค่ะ
ช็อก โอวรุฒตรวจ ดี เอ็น เอ น้องแอร์บัสไม่ใช่ลูก เตรียมแถลงเตียงหักวันนี้ ส่วนทีวีพูปกใหม่เจ้าหญิงแอน แง้ม big surprise บอกทีวีพูก่อนใครเลิกแต่งปีหน้า
จะไปจัดที่โบสถ์ไหนยังไงอะไรเงี้ยแอนแอนยังไม่ได้มีเวลากันขนาดนั้นขอรอผ่านช่วงช่วงนี้ไปก่อนเพราะมันยังยุ่งกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่น่าเร็วๆนี้จะมีข่าวดีไหมคะ
ไม่รู้เร็วหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ใช่แถวแถวนี้อะไรเงี้ย
เปิดตัวหุ่นแอนเคนมาดามทุสโซไม่หวั่นละครแป๊กค่ะ
ถามว่าสนุกไหมมันก็แล้วแต่รสนิยมคนว่าบางคนชอบดู comedy อย่างแอนเนี่ยเป็นคนชอบดูละครตลกแอนก็จะไม่ค่อยดูละครเครียดก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะบางคนแบบเออวันวันนี้มาก็ถูกใจเขาพอมาวันอีกวันนึงก็อาจจะไม่ถูกใจแล้วเพราะวันณวันนี้เราต้องการเสพอีกอย่างนึงซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้อยู่แล้วในการทำงานตรงนี้อะไรเงี้ย
คนดูจะว่ายังไงเราก็ต้องตามนั้นนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแต่ถามว่า
ค่ะ
เรา happy กับงานที่เราทำไหมผม happy
เจกินำทีมเปิดตัวหนังซามูไรอโยธยา พอๆกับป่าเทพวิ่งรอกใส่แตะเปิดตัวหนังกะปิ แต่ที่น่าจับตา อ้ำพัชราภามาเก๋ๆเปิดตัวหนังสารแนเห็นผี โตข่าวเกาเหลาพลอย
ไม่มีอะไรเลยค่ะก็ยังเพิ่งออกงานด้วยกันมายังคุยกันอยู่เลยค่ะ ไม่มีไม่มีค่ะงานมีตั้งเยอะแยะก็แบ่งๆกันไปค่ะก็เหมือนที่พลอยสัมภาษณ์นะคะว่าเป็นสินค้าประเภทเดียวกันแต่คนละยี่ห้อกันเท่านั้นเองก็ได้ทั้งคู่นะคะ
ตบท้ายวิลลี่แง้มเรื่องปั้นนาคอนป่วยหนักค่ะ
ตรวจพบว่าเป็นไข้เลือดออกตอนแรกผมนึกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เฉยๆคงจะต้องพักหลายวันฮะแล้วแต่แพทย์แพทย์อาจจะบอกว่าให้พักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็พอดีละครจบพอดีนะฮะคงไม่ได้เลื่อนครับคงไม่มีการเลื่อน
อีทูดี้ใจปั้มทำบุญสามแสนเด็กตาบอด มีเชียร์นิวซีเอมี่ พร้อมโต้สารพัดข่าวทั้งเปลี่ยนตัวละครแข่งกันมีกิ๊ก
เฉยๆครับเฉยๆเอาจริงๆผมผมรู้ดีครับว่าเขาเป็นคนยังไง คือถ้าผมฟังผมคงต้องฟังเขาดีกว่าไม่ฟังคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
ละครค่ะโบเบกับลิลลี่มีข่าวว่าเปลี่ยนตัวบ้างโบเบก็นางองค์นางเอกทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ
คือไอ้เรื่องเรื่องเอกอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยทราบนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็น่าจะลงตัวแล้วมั้งครับ
ส่วนเชียร์โดนเมาส์โกรธคุณคณินกิ๊กดังไม่มองหน้า
ไม่ได้โกรธค่ะ มันไม่มีโอกาสได้คุยมากกว่าค่ะ ไม่ไม่แทบจะไม่ได้คุยเท่าไหร่ เพราะว่าคือต่างคนก็ต่างยุ่งแล้ววันนั้นพอดีว่าเชียร์เนี่ยต้องมีทำเทปพิเศษของคันปากค่ะ ก็เลยต้องเดินสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นตลอดเลย
ตบท้ายพลอยกุ๊บกิ๊บร่วมเซอร์ไพรส์ birthday มาริโอวันเปิดท็อปช็อปค่ะ
ปีที่แล้วผมก็ได้ไปครับ ก็ได้มีโอกาสพี่อ้ำน่ารักมาก มีเค้กเตรียมมาให้โอด้วยเพราะว่าเราเกิดติดติดกันนะครับ เกิดโอวันที่สี่ธันวาครับ
อ้ำวันที่ห้า
วางแผนนะครับ ก็คงถ้าว่างก็จะไปกินเค้กไปปาร์ตี้กับพี่เขาอะไรเงี้ยครับ
ก้องกรุณซุ่มถ่าย เอ็ม วี ใหม่แง้มเซอร์ไพรส์วันเกิดหวานใจน้ำชา
ผมก็มีเค้กมาให้น้อง เป็นเค้กที่เขาชอบเป็นเป็นสั่งทำเป็นเป็น mermaid เขาเปิดมาเขาก็ชอบ แต่ส่วนของที่ให้เนี่ย คือก็ไปดูกันแล้วล่ะ แต่ว่า มันยังไม่มีอะไรที่ถูกใจทั้งคู่
ส่วนคู่แม่แม่เลี้ยงนาธานแถลงด่วนโดนโกงเงินร่วมล้าน
เขาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่คุณแหม่มว่าเขาจะทำรีสอร์ทนะเออก็ทำไปสิแต่คุณแหม่มไม่ได้ไปไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยอย่างนาธานไม่มีเงินติดตัวสักสลึงคนที่หมดตัวคือญาติและครอบครัวของครูแหม่มมันจะมีคดีอื่นๆอีกตามมานาธานไม่ไม่เป็นไรงานงานนี้ครูแหม่มไม่เลิกแน่ๆนาธานนี่เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม
เจเจตรินโต้ข่าวเมาแรงชอบลงอ่างตามสเตฟานค่ะ
โอ้ข่าวข่าวข่าว no no เพราะว่าเออผมว่ามันไม่สมควรนะฮะหมายถึงว่าการไปอะไรเงี้ยแล้วมามาพูดกับ public หรือมาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าน้องไม่มีแป้งไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็แล้วแล้วแต่เขาไม่ไม่ไม่รู้อะแต่เพียงแต่ว่าโดยส่วนตัวผมผมไม่ชอบเที่ยวแบบนี้อยู่แล้วไม่ไม่ชอบแบบนี้
ส่วนปูมันธนาดีดา เปิดร้านเสื้อสามีพี่หาเงินล้านเปิดให้ ประกาศปั๊มลูกต่อ
อยากมีอยากมีอยากมีพี่กิ๊กนี่พี่กิ๊กท้องที่สามแล้วใช่ไหมคะอยากมีเดี๋ยวปูต้องแซงหน้าเป็นท้องที่สี่ละ เร่งอยู่สามีบอกมีมีสักโหลนึง
มีสักโหลนึง
ไม่ไหวไม่ไหวค่ะสี่คนพอ
ฝากเปิ้ลภารดีช็อกพี่สาวโดนชนแล้วฉกรถหนี
เหตุเกิดแถวบายพาสค่ะ ขับรถไปที่กลางทางตรงประมาณแถวบายพาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ดีก็มีรถคันหนึ่งมาขับรถชนท้าย แล้วเสร็จก็ลงมาแล้วแล้วเขาก็ลงมาดูรถใช่ไหมพอลงมาดูรถเสร็จปุ๊บเขาก็จี้ค่ะ จี้ให้ขึ้นรถตัวเองขึ้นไปค่ะ จี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ขับรถไปที่อื่น แล้วก็ทิ้งพี่ลงไปกลางทางค่ะ เพื่อที่เอารถไป
ตบท้ายนกอุศนีโต้ข่าวเลิกแล้ววินนี่ค่ะ
ก็ เรื่อยๆดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลย มันไม่มีเรื่องอะไรให้ทะเลาะกันไม่รู้จะทะเลาะกันเรื่องอะไร เพราะว่าก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เที่ยวไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เจ้าชู้ปีใหม่โสดค่ะ เพราะว่าวินนี่ไม่อยู่ วินนี่กลับบ้านที่อเมริกาแต่ว่านกติดเพราะว่าหนังเข้าเดือนธันวานี้
วันนี้ทีมงานทีวีพูได้โอกาสดีเดินทางไปพบสาวแอร์ถึงที่บ้าน คราวนี้จะมีอะไรอัปเดต ให้ท่านผู้ชมตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
อัปเดตผลงานแอร์ตอนนี้ก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีละครที่กำลัง on air อยู่นะด้านพิธีกรเนี่ยก็มี Strawberry Cheesecake ค่ะ แล้วก็ยังเป็นพิธีกรภาคสนามรายการสะบัดช่อด้วยค่ะ
ขนาดวันว่างๆขนาดนี้แอร์ยังสวยสดใสขนาดนี้นะคะ ไม่เปลี่ยนจากหน้าจอเลยนะคะ
เวลาที่ไม่ได้ออกหน้ากล้องแบบนี้เนี่ยแอร์ก็จะแต่งหน้าอ่อนๆทาแก้มและปากด้วยลิปเจลให้ดูเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะอากาศช่วงนี้เนี่ยเริ่มหนาวแล้วด้วยใช่ไหมคะ แอร์ก็ต้องขอดูแลริมฝีปากเป็นพิเศษหน่อย ก็มีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ก็คือจะพกลิปบาล์มตลอดเวลา อย่างเวลาอยู่บ้านเนี่ยก็จะนวดริมฝีปากด้วยลิปบาล์มเพื่อกระตุ้นให้ริมฝีปากดูชุ่มชื่น สุขภาพดี และต้องเลือกที่สกัดจากธรรมชาติ และมีส่วนผสมจากวิตามินอ ีหนาวนี้ริมฝีปากเราจะนุ่มชุ่มชื่น และสวยสมวัยแล้วค่ะ
เจอสาวแอร์ทีไรก็ได้เทคนิคกลับไปใช้ที่บ้านทุกทีเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ยูทิปลิปบาล์มและยูทิปเจล
ช่วงหน้าห้ามพลาด อ้ำเคลียร์จากแฟนคลับข่าวนี้จริงหรือไม่ ใช่หรือมั่ว ชมกันชัวร์ๆในช่วง Talk of the Town ค่ะ
tvpool live.